อะ นั่งรถบัสใช่ไหม เจอสามครั้งแล้วที่ รถบัสเนี่ย มันวิ่งออกนอกเส้นทางนะ Google ให้เลี้ยวซ้ายนะมันไม่เลี้ยว แล้วมันก็วิ่งออกนอกเส้นทางไปที่อื่น แล้วก็ให้เราลง ตอนนั้นเป็นเวลาทุ่มหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปไว้กำลังแบบ กำลังกำลังงงว่าเออต้องทำยังไงต่อ แต่ว่าก็ต้องแบบตั้งสติ คือทุกคนในรถก็ลงกันหมด แอปอะมาทำงานในอเมริกา ก็ แรกๆก็ยังนั่งรถบัสไม่เป็น สักพักก็ก็เริ่มคุ้นชินทางแล้ว เพราะว่าต้องนั่งไปทำงาน แล้วที่บอกว่ารถบัสเนี่ยมันวิ่งออกนอกเส้นทาง บางครั้งมันก็ไล่ ผู้โดยสารลง แบบว่าเออฉันฉันจบงานแล้วแค่นี้แหละ แล้วก็ให้ลงเลย แล้วฝรั่งผมทองก็งง ก็งงทุกคนก็งงว่าเออทำไม ฉันยังไปไม่ถึงจุดหมายเลย แล้วก็ต้องลงไปรอรถคันอื่นต่อเนี่ย คือเจอหลาย เจอหลายครั้งอะประมาณสี่ห้าครั้งแล้ว ซึ่งถามว่าคนใกล้ตัวเนี่ยมีเจอไหม เขาก็บอกว่าไม่เจอนะ แล้วก็ เรื่องคนไร้บ้าน ในอเมริกาที่สามารถขึ้นรถเมล์ได้ ฟรี ฟรีแบบบางที เราเสียตังค์อะ เราก็เออเราก็เราก็เฉยๆแหละ เพราะว่าเขาเป็นพลเมืองที่นี่ไง แล้วก็ ไม่มีบ้านอยู่ แล้วก็แต่งตัวมอมแมมมาก แต่เราก็ ไม่ต้องไปช็อกอะ เออ มันเป็นเรื่องแบบ นอนตามข้างทางเนี่ยเยอะแยะ อีกเรื่องหนึ่งคือบางทีเราไปเดินตาม แบบ downtown อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมืดใช่ไหม แล้วมีแบบคนแก่เขาเดินเอา เขาเดินแล้วเขาก็ไปหยิบ ยาเม็ดที่พื้นมา มายื่นให้อย่างเงี้ย ตำรวจมันตาไวมากเลยนะ อยู่ๆ มันเดินมาถามว่าอันเนี้ยของใคร ซึ่งคนป้าแก่ๆเขาเอามาให้ แล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยเราเราไม่ได้รับหรอก ถ้าเรารับเนี่ยเป็นเรื่อง เพราะว่ามัน มัน มันไม่ใช่ยาเสพติด แต่ว่า เอามายื่นให้กันอ่ะ มันก็ดูแบบมีพิรุธไง อืม ก็ต้องระวัง แล้วก็เรื่องมีเด็กหายใน รัฐวอชิงตันเนี่ย คือประเด็นเนี้ย มัน คือเราถามคนที่เขาแบบอยู่กันมาหลายปีอ่ะ เขาก็บอกว่า มันก็อาจจะมีบ้างที่ ที่เด็กหายแต่แบบ พ่อแม่แยกทางกันแล้วพ่อเอาไป เอาไปเอาไปเลี้ยงเอาไปเล่นด้วย แต่แม่ไม่ได้บอกแม่หรือว่าบอกแล้วแต่แม่ไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ย ก็มีก็ แล้วมันก็จะมี เอส เอ็ม เอส เตือนว่า alert นะว่าเออรถคันสีขาวเนี่ยเอาไปแต่เราก็ คือ <clears throat> คือเขาก็จะมีแบบ แจ้งว่าแบบลูกเขาหาย อะไรอย่างเงี้ย แต่ คือเราก็ต้อง เรามีลูกอะเนาะ เราก็ เราก็กังวลว่า เออ ลูกเราจะหายไหม อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนกับว่าต้องระวังตัวอะ มาอเมริกา